สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา หลังจากที่โตโยต้าเริ่มทยอยปล่อยภาพรถยนต์ไฟฟ้าต้นแบบตามแผนที่โตโยต้าได้วางไว้ทั้งหมด สิบห้า รุ่นในตระกูล บี แซด และล่าสุดโมเดลใหม่ของโตโยต้าที่กำลังจะมาถึงได้รับการเปิดเผยภาพสิทธิบัตรที่ถูกเผยแพร่ในออสเตรเลีย ซึ่ง เอส ยู วี ขนาดเล็กคันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเวอร์ชันการผลิตของ เอส ยู วี ไฟฟ้าขนาดเล็กของโตโยต้าซึ่งอาจจะมีตราสัญลักษณ์ บี แซด ทู เอ็กซ์ ติดไว้ที่ตัวรถเพื่อบ่งบอกว่าเป็นแนวคิด บี แซด Small เอส ยู วี อี วี ที่อยู่ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ในตอนนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่ารถรุ่นนี้จะเข้าร่วมในตระกูลรถยนต์ไฟฟ้าในรหัส บี แซด ของ โตโยต้า ด้วยหรือไม่ หรือรถยนต์ไฟฟ้าที่มีขนาดเท่ากับ Yaris Cross รุ่นนี้จะถูกติดตั้งระบบส่งกำลังแบบ Plug-in Hybrid กันแน่ แม้ว่าภาพสิทธิบัตรจะไม่แสดงปลายท่อไอเสีย แต่ เอส ยู วี ไซส์เล็กคันนี้ได้ใช้กระจังหน้าแบบดั้งเดิม ซึ่งบ่งบอกว่าอาจจะใช้หม้อน้ำในการระบายความร้อน เช่นเดียวกับเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซิน โดยภาษาการออกแบบภายนอกจะมาพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี รูปทรงตัว C ที่ถูกนำมาติดตั้งเป็นครั้งแรกในงานแสดงรถยนต์ไฟฟ้าของ โตโยต้า เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา แต่คราวครอสโอเวอร์รุ่นล่าสุดของ โตโยต้า ได้ยืนยันว่าทิศทางและสไตล์การออกแบบจะถูกนำไปใช้กับ บี แซด แบบไฟฟ้าทั้งหมด และทาง โตโยต้า ระบุว่าจะมาบนแพลตฟอร์ม อี สาม ใหม่ที่เน้นในตลาดยุโรป ซึ่งรวมชิ้นส่วนจากแพลตฟอร์ม compact ระดับโลกอย่าง จี เอ ซี เข้ากับสถาปัตยกรรม อี ที เอ็น จี เอ แบบไฟฟ้า ทำให้เกิดการผสมผสานกันระหว่างไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริด และระบบการส่งกำลังแบบไฟฟ้า โดยรายงานจากสื่อต่างประเทศอย่าง Automotive News Europe ระบุว่าชัสซี อี สาม จะเปิดตัวใน ซี เอช อาร์ รุ่นใหม่ในโมเดลเยียปี สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะมาถึง ซึ่งคาดว่าจะเปิดเผยในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ส่วนข่าวลือจากประเทศญี่ปุ่นคาดว่ารถรุ่นใหม่นี้อาจจะมีพื้นฐานมาจาก บี แซด ทรี เอ็กซ์ ที่ใหญ่กว่า แต่จะเป็นสไตล์การออกแบบของ bZ ทู เอ็กซ์ ที่มาในร่างคล้ายกับ ซี เอช อาร์ รุ่นใหม่มากกว่า สำหรับกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ bZ ทู เอ็กซ์ ในตอนนี้ Toyota ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับ bZ ทู เอ็กซ์ SUV รุ่นใหม่คันนี้มากนัก เป็นเพียงการยื่นสิทธิบัตรเท่านั้น แต่คาดว่าอีกไม่นานเกินรอ เราคงได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับรถ เอส ยู วี คันเล็กกระทัดรัดรุ่นนี้อย่างแน่นอนครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ